อาจารย์ค่ะ มีคำถามจากน้องๆมาเยอะเลยนะเขียนมาเรื่อยๆเลยนะคะ ดีค่ะ เอาคำถามนี้ก่อนเลยนะคะกราบเรียนท่านอาจารย์ น้องๆบอกว่าทำไมเวลาคนเสียชีวิตต้องนำเงินใส่ปากคะ
นี่แหละพวกมิจฉาทิฏฐิไง ความเห็นผิดไม่ต้องไปสนใจ ไม่มีประเพณีนี้ไม่มีคำสอนนี้นะ ไม่ต้องไปสืบต่อนะ
คำถามนี้แสดงว่าน้องนี่ศึกษามามากเลยเขาถามว่าการดับกิเลสต้องทำอย่างไรคะ
เจริญอานาปานสตินี่แหละดับกิเลสได้ทุกชนิดนะพุทธเจ้าบอกนะ
ทำอย่างไรเจ้าคะพระอาจารย์
เอาจิตมารู้ลมหายใจเข้าออกของเราเหมือนเมื่อต้นชั่วโมงนั่นแหละ นะ เพียรเผากิเลสแล้ว
วันนี้ได้หลายเทคนิคนะคะ
นะ
การทำบุญทำอย่างไรจะได้บุญเยอะที่สุดค่ะ
นั่งสมาธิเมื่อต้นชั่วโมงนั่นแหละได้บุญเยอะที่สุดนะ พุทธเจ้าบอกว่าเราเนี่ยรู้ลมหายใจแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียวนะชื่อว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาทนะ ทำถูกต้องแล้ว และเป็นกองกุศลอย่างยิ่งกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงเจริญสติปัฏฐานสี่รู้ลมหายใจเข้าออกนะ
คำถามนี้ค่ะพระอาจารย์ขอเป็นสองคำถามเลยนะคะ เขาบอกชาติผู้ที่ระลึกชาติได้เป็นเพราะอะไร และเพราะอะไรเราจึงไม่สามารถระลึกชาติได้ อันนี้เกี่ยวกับชาติที่แล้วนะคะ คราวนี้มีคำถามหนึ่งถามไปถึงชาติหน้าเลยชาติหน้าถ้าจะเกิดเป็นคนอีกควรจะทำอย่างไรคะ ถ้าตักบาตร เป็นของที่เราชอบแล้วถ้าตายเราจะได้กินไหมคะ
อ๋อ ต้องเอาทีละอันเนาะทีละอันอาตมาจำคำถามไม่หมดหรอกแต่ละอันมันตอบยาว
ค่ะ
นะ อันแรกก็คือ ภพชาติมีจริงหรือไม่อย่างเนี้ยเหรออันไหนนะ
อันแรกระลึกชาติได้
ระลึกชาติได้นี่
เพราะอะไรและเราทำไมระลึกชาติไม่ได้คะ
อันนี้ตอบไปแล้วว่าอินทรีย์แต่ละคนไม่เท่ากันสมาธิไม่เท่ากันความเพียรไม่เท่ากันปัญญาไม่เท่ากัน นะ
ถ้าอย่างนั้นบางคนที่ มี สมาธิมากมีอะไรที่บอกว่าท่านพระอาจารย์บอกเยอะเนี่ยสามารถระลึกชาติได้จริงเหรอคะ
สามารถทำได้นะ
แล้วถ้าชาติหน้า จะเกิดเป็นคนควรทำอย่างไรคะ
ชาติหน้าเกิดเป็นคนควรรู้อริยสัจสี่อันดับแรกเหมือนเราเกิดมาณวันนี้สิ่งที่ต้องรู้อันดับแรกของชีวิตคืออริยสัจสี่ นะ
แล้วถ้าตักบาตรแล้วค่ะพระอาจารย์ตักบาตรเนี่ย ใส่ของที่เราชอบไปแล้วพอเราตายไปเนี่ยเราจะได้ของที่เราชอบทานไหมคะ
ผลของกรรมเนี่ยไม่ใช่ว่า จะได้ตอบสนองตามนั้นเท่านั้น นะ การให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย การให้ทานเนี่ย เหตุปัจจัยจะได้อะไรจะเป็นผู้มีรูปงามผิวพรรณงาม มีโภคะมากมีทรัพย์มากนะนี่คือเหตุปัจจัยของการให้ทานนะเป็นอย่างนี้
ค่ะ คราวนี้ ถ้าจะไปนิพพาน ได้อย่างไรคะ
ไปนิพพานได้ด้วยอานาปานสติอย่างที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ อานาปานสติการเอาจิตมารู้ลมหายใจเพียงอย่างเดียวสามารถดำเนินไปได้จนถึงมรรคผลนิพพานเลยนะ
ค่ะน้องๆในนี้มีใครเคยทำอานาปานสติบ้างปะคะ ในหนังสือนะคะที่แจกไปมีอยู่เล่มหนึ่งนะคะ ไหนใครที่ได้อานาปานสติยกขึ้นมาหน่อยสิคะเล่มสี เขียวเขียวใช่ไหม ไหนยกให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะอานาปานสติ คราวนี้ถ้าน้องๆสนใจนะคะเพื่อนๆมีแลกกันอ่านนะคะแลกกันอ่านเรามีทั้งหมด10เล่มนะคะสามารถแลกกันอ่านได้นะ จะทำอย่างไรถึงจะได้ขึ้นสวรรค์คะพระอาจารย์
ทำอย่างไรได้ขึ้นสวรรค์ นะพระศาสดาบอกว่าสวรรค์เป็นที่สำหรับคนมีศีล รักษาศีลห้าให้ดีนะ เราจะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์นะ
แค่ศีลห้าเหรอคะ
แค่ศีลห้าก็เพียงพอแล้วนะ
น้องง่ายไหมศีลห้า ทราบใช่ไหมคะศีลห้าทำยังไงไหนข้อที่หนึ่งว่าไงคะ ข้อที่สอง ข้อที่สามค่ะ ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ห้าม ง่ายไหม นี่ก็ได้ขึ้นสวรรค์แล้วนะคะ ทุกวันนี้บางครั้งเรารู้แต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราท่องไปเนี่ย ผลมันทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นหรือขึ้นสวรรค์ได้เนาะ พระอาจารย์คะกราบเรียนถ้าเราเข้าใจผิดแล้วนำไปบอกผู้อื่น แล้วค่อยมารู้ทีหลัง ว่าเราเข้าใจผิดนะคะ แล้วก็ ไม่อธิบายให้คนอื่น เข้าใจนะคะ ในความเป็นจริงเนี่ยเราจะ บาปไหมคะ ถ้าเราเข้าใจผิดแล้วเรามารู้ทีหลังค่ะแล้วเราไปเล่าให้คนอื่นฟัง
ก็อยู่ที่เรามีเหตุปัจจัยที่จะแก้ไหมล่ะถ้าแก้ได้ก็ควรแก้
บาปไหมคะ
นะ ถ้าไม่มีเหตุปัจจัยที่จะแก้ไขก็ปล่อยวางไป แต่ถ้าเราแก้ได้เราควรแก้ สิ่งที่เราได้บอกผิดรู้ผิดกระทำผิดไปเนี่ยควรแก้ไขนะ
ขอบคุณค่ะท่านพระอาจารย์ประโยคอันนี้นะคะน้องถามมาว่าประโยชน์ของการทำดีคืออะไรคะ และ การทำชั่วผิดอะไรคะ
การทำดีกับชั่วในวัดกันตรงไหนนะ เรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยมีคนเอาไม้มาฟาดเราเนี่ยเราชอบไหม ไม่ชอบนั่นน่ะทำไม่ดี เบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่น ทำอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ตนไม่เป็นประโยชน์ผู้อื่นนี่เรียกว่าทำไม่ดี นะ แต่ถ้าทำอะไรก็ตามไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นเป็นประโยชน์ตนเป็นประโยชน์ผู้อื่นอันนั้นเรียกว่าทำดีเข้าใจไหม
ค่ะขอบคุณค่ะ คำถามถัดไปนะคะถ้าชาตินี้เป็นมนุษย์ชาติหน้าจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกหรือไม่ทำไมน้องอยากเกิดเป็นมนุษย์เหรอ <laughs> พระอาจารย์กราบเรียนถามค่ะว่าการเกิดของเราเนี่ยจะเกิดไปได้นอกจากมนุษย์แล้วจะขึ้นไปสูงสุดเป็นอะไรได้อีกไหมคะ
มันจะวนอยู่อย่างนี้แหละ มนุษย์เทวดาพรหมลงมา นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยวนไปวนมาอยู่อย่างนี้นะ มนุษย์ที่ตายแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยน้อยมาก ตายแล้วเนี่ยไปภพอื่น เกือบทั้งหมดเลย เหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีกนิดเดียวเท่านั้น พุทธเจ้าเปรียบเทียบขนาดไหนพระองค์เอาเล็บเนี่ยเขี่ยเศษดินขึ้นมานะ แล้วก็ถามสาวกว่าดินในมหาปฐพีกับดินที่ปลายเล็บอันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกมหาปฐพีมากกว่า พระศาสดาบอกว่ามนุษย์ที่ตายแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ ที่เหลือเนี่ยไปภพอื่นหมดเลย นะ น้อยมากนะ
น้อยมากแล้วอย่างนี้จะทำยังไงให้เป็นมนุษย์ได้คะอาจารย์พระอาจารย์
ทำยังไงให้เป็นมนุษย์ได้เหตุปัจจัยคือการรักษาศีลให้ดี นะ รักษาศีลทำสมาธิ นะ พยายาม สร้างกุศลตรงนี้เอาไว้นะเราจะได้เลี้ยงอัตภาพที่เป็นมนุษย์อยู่ได้นะมนุษย์เทวดาขึ้นไป ซึ่งเป็นภพที่สามารถรู้ธรรมะได้หลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายได้
พระอาจารย์ครับหนังสือที่แจกไปทั้งหมด10เล่มเนี่ยมีกล่าวไว้ตรงนี้ในเล่มไหนบ้างไหมคะ
มีอยู่หลายเล่มอยู่นะ
แล้วคะ
เกือบทุกๆเล่มมี
เกือบทุกๆเล่มนะ
นะ
ค่ะ ถามนะคะพระกราบเรียนพระอาจารย์นะคะ หนูอยากถามความตายเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้หรือเปล่าคะ
ความตาย มองได้สองมุม สิ่งใดมีการเกิดสิ่งนั้นมีการตายแน่นอน แต่ความตายนั้นไม่เที่ยงถ้ามีความไม่ตายมาเปรียบเทียบ คือความตายเป็นสิ่งที่ดับไปได้ นะ ถ้ามีความไม่ตายมาเปรียบเทียบคือมีนิพพานอมตะธรรม แต่ภายใต้ ระบบของการเกิดดับเนี่ยความตายเที่ยงแน่นอนสิ่งที่เกิดแล้วตายแน่นอน นะ
ไม่งงนะคะ <laughs> โอเคนะคะคราวนี้หนูอยากถามว่าสังขารคืออะไรคะ
สังขารคือสิ่งที่มันแปรเปลี่ยนได้ปรุงแต่งได้ อะไรก็ตามที่มันเกิดแล้วแปรเปลี่ยน เดินไปสู่การแตกสลายการดับถูกเรียกว่าสังขารทั้งหมดเลย นะ
ถามอีกคำถามหนึ่งนะคะน้องคนนี้มหายานคืออะไรคะ มหายานคืออะไร
มหายานเป็นคำที่แต่งขึ้นใหม่พระศาสดาไม่เคยบัญญัติเรื่องมหายานนะ สิ่งที่พระศาสดาบัญญัติมีแต่ธรรมะกับวินัย นะผู้เจ้าไม่ได้บัญญัติเรื่องมหายานหินยานเถรวาทอะไรนะ บัญญัติแต่ธรรมะกับวินัย
ค่ะ คราวนี้ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะตายตอนไหนคะ
ไม่มีใครทราบหรอกทุกคนจึงต้องมีสติสัมปชัญญะ เตรียมตัวตายได้ตลอดเวลาเป็นเด็กก็ตายได้วัยรุ่นก็ตายได้ ผู้ใหญ่ก็ตายได้ตายได้หมดนะ ไม่มีใครรู้ว่าใครจะตายเมื่อไหร่ เราจึงต้องรักษาจิตเราให้ดีตลอดเวลานะ
ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์คะคำถามนี้เนี่ย ดิฉันเองก็สงสัยเหมือนกันค่ะเพราะว่าพักนี้ลือกันมากเลยนะคะ โลกจะแตกจริงหรือเปล่าคะ
อ๋อ คืออยู่ที่เราเชื่อใครถ้าเราเชื่อคำพูดของคนทั่วไป นะ มันก็ต้องวัดผลพิสูจน์กันดู แต่ถ้าเราเชื่อคำพูดพระตถาคตพระศาสดาของเรา โลกยังอยู่ไปอีก หลายแสนปีหลายล้านปีนานมากนะ ผู้เจ้าบอกว่าอีกหลายแสนปีถึงจะมียุคฝนแล้ง นะต้นไม้เนี่ยจะตายเกือบทั้งโลก และอีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่สองจะปรากฏ นะ อีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่สามจะปรากฏ นะตั้งแต่ห้วยหนองคลองบึงจะเหือดแห้งแม่น้ำจะเหือดแห้งมหาสารทั้งหลายจะเหือดแห้ง ทะเลจะเหือดแห้งแผ่นดินจะละอุ และที่สุดดวงอาทิตย์ดวงที่เจ็ดปรากฏ นะ มหาปฐพีจะละลาย อีกนานมากเราเกิดตายอีกหลายแสนหลายล้านครั้งเลยนะ
เพราะฉะนั้นสบายใจได้นะสำหรับคำถามนี้นะคะคำถามถัดไปผีมีในโลกจริงหรือไม่ค่ะ
คำว่าผีไม่ใช่คำที่ผู้เจ้าบัญญัติ ผู้เจ้าบัญญัติชี้ลงไปเลยว่าสัตว์นรกเปรตวิสัย ยักษ์นาคคนธรรพ์อสุรกายนะ ชี้ไปเลยไม่มีคำว่าผีไอ้เราไม่รู้จักเนี่ยไปเรียกคำกลางๆว่าผีนะแต่จริงๆอาจจะเป็นเปรตนะเป็นสัตว์นรกนะเป็นเทวดาแต่เราไม่รู้ ว่าเป็นอะไรเราก็เลยเรียกเป็นคำคลุมๆว่าผี นั่นคือระบบชีวิตแบบต่างๆเนี่ยมีเกิดแก่เจ็บตายหมดนะเราอยู่กันหลายระบบชีวิตมากมายนะ
ขอบคุณค่ะ พระอาจารย์คะมีคำถามนะคะ ทำยังไงถึงหายโกรธนะคะแล้วก็คำถามคล้ายๆกันทำไมมนุษย์ถึงอยากได้ในสิ่งที่มนุษย์ต้องการคะ
ทำอย่างไรจะหายโกรธ เจริญอานาปานสติ นะและจะดับความโกรธได้ทำบ่อยๆทำมากๆนะ อานาปานสตินั้นดับอกุศลวิตกได้ทุกชนิดพระตถาคตยืนยันนะอยู่ที่เราทำมากทำบ่อยหรือเปล่า อีกอันอะไรนะอยากได้อะไรนะ
ทำไมมนุษย์ถึงมีความอยากได้ในสิ่งที่มนุษย์ต้องการ
เพราะเรามีความพอใจความอยากจึงมี
มีความอยากนะคะ
ดังนั้นพระศาสดาจึงให้เราวางอุเบกขาให้บ่อยๆจะได้ดับความพอใจเมื่อความพอใจไม่มีความอยากจะดับไป เพราะเราเข้าไปดับที่สาเหตุของมัน
ค่ะ ถ้าศึกษาสายปฏิจจสมุปบาทนี่จะช่วยได้ไหมคะความอยากเนี่ยค่ะพระอาจารย์
ช่วยได้เพราะเป็นการเข้าไปรู้เหตุผลของมันโดยตรง
ค่ะ
นะ
เนาะ อีกคำถามค่ะมีวิธีอย่างไรที่จะทำให้ปรับตัวเข้ากับเพื่อนได้ค่ะ
วิธีปรับตัวเข้ากับเพื่อนเหรอ เกิดเพื่อนไม่ดีทำยังไงน้อ เราเนี่ยควรปรับตัวทุกคนควรจะปรับตัวให้เข้ากับธรรมะ นะ ทุกคนควรจะมีมาตรฐานคือธรรมะเป็นเกณฑ์มาตรฐาน นะจะเพื่อนหรือจะเราก็ตามทุกคนจะต้องปรับตัวให้เข้ากับธรรมะ ธรรมะคือ ธรรมชาติที่ถูกต้องไม่เบียดเบียนกันนะ ถ้าเกิดเพื่อนชอบแกล้งเราต้องแกล้งตามด้วยไหมไม่ใช่ เพื่อนมีมิจฉาทิฏฐิเราก็อย่าไปเดินตามเราเดินตามคำสอนของพระศาสดา ชีวิตจะได้ เดินได้ถูกต้องนะจะได้เจริญรุ่งเรืองนะ
คำถามถัดไปนะคะ ทำไมผู้หญิงถึงบวชไม่ได้ และการกินเนื้อสัตว์บาปไหม
ผู้หญิงบวชได้ทำไมจะบวชไม่ได้ผู้เจ้าบัญญัติไว้แล้วเรื่องภิกษุณี บวชได้ไม่มีปัญหาส่วนการกินเนื้อสัตว์ไม่ได้ผิดอะไร โดยปกติผู้เจ้าจะ บัญญัติว่าถ้าเธอไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้รังเกียจว่าเขาฆ่าเพื่อเราก็ทานเนื้อสัตว์ได้ตามปกติ
ค่ะคำถามอีกคำถามนะคะ อนัตตาคืออะไรคะ
อนัตตาหมายถึงความไม่ใช่ตัวตนจริง การมีตัวตนชั่วคราว กระดาษแผ่นนี้มีไหม มีไหมกระดาษแผ่นนี้ มีไหม อ้าวคำถามง่ายๆกระดาษแผ่นนี้มีไหม มีหรือว่าใครว่ามียกมือ กระดาษแผ่นนี้ใครว่ามี
ยกมือหน่อยค่ะใครว่ามี
ใครอ้าวแล้วคำตอบอื่นเป็นยังไงเนาะ ใครว่าไม่มี
ไม่มียกมือสิ ใครว่าไม่มียกมือค่ะ
ไม่มีคนว่าไม่มีเลยเหรอ นะ กระดาษแผ่นนี้มี อีก100 ปี1,000 ปี10,000 ปีมีไหม สงสัยจะไม่เหลือนะ ภูเขาหินยังละลายไปได้เลย นะ เพราะนั้นสิ่งใดที่มีชั่วคราวเนี่ยสิ่งนั้นจะถูกเรียกว่าอนัตตาเข้าใจไหม มันไม่ได้มีถาวรนะ
ค่ะ พระอาจารย์อนัตตานี่ แม้กระทั่งชีวิตก็ไม่ร่างกายเราก็ไม่มีตัวตนแล้วป่ะคะ ใน
ไม่ใช่ว่าไม่มีคำว่าไม่มีมันจะเข้าสู่อุเฉททิฏฐิความเห็นว่าขาดศูนย์
ค่ะ
แต่มันมีขึ้นมาแล้วหายไปจึงถูกเรียกว่าอนัตตา มีชั่วคราว
มีชั่วคราวนะคะ คำถามสุดท้ายเรื่องน้องถ้ามีคำถามส่งมาได้นะคะระหว่างคำถามนี้ถ้าทางจะน้องจะแบบเครียดหรือเปล่าคะระหว่างฆ่าตัวตายกับฆ่าพ่อแม่ตายอันไหนบาปกว่ากันคะ
อ๋อ ฆ่าพ่อแม่ตายบาปกว่าเป็นอนันตริยกรรม นะจะไปบังเกิดในอเวจีมหานรก นะ เพราะฉะนั้นฆ่าพ่อแม่ตายนี่บาปหนักมาก นะ
แล้วถ้าฆ่าตัวเองตายล่ะคะพระอาจารย์ไม่บาปหรอคะ
ฆ่าตัวเองตายก็เป็นบาปเหมือนกัน เพราะว่า กายนี้ก็เป็นชีวิตหนึ่งไม่ใช่ตัวเราของเรา นะ พุทธเจ้าบัญญัติการห้ามฆ่าตัวตายนะไม่สมควรทำ
น้องอันนี้ไม่สมควรทำทั้งสองอย่างเลยนะคะ ถ้ามีเพื่อนๆต้องแนะนำเนาะ ช่วยกันบอกนะว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างไรนะคะ คำถามถัดไปนะคะกราบเรียนท่านพระอาจารย์คนเราถอดจิตได้จริงหรือไม่ค่ะ
ถ้าสามารถทำสมาธิ นะเข้าถึงจตุตฌานฌานที่สี่เนี่ย นะพระศาสดาบอกว่าสามารถทำได้นะ แต่เราต้องทำสมาธิให้ได้มากนะ
ค่ะขอบคุณค่ะคำถามนะคะ ทำไมคนเราต้องเกิดมาค่ะ
ทำไมคนเราต้องเกิดมาเพราะเหตุปัจจัยของการเกิดนั้นมี ทำไมฝนต้องตกก็เพราะมันมีเมฆมันมีเหตุที่จะทำให้ฝนตกทำไมมีเมฆเพราะมันมีน้ำใช่ไหม สรรพสิ่งเกิดจากเหตุปัจจัย ดังนั้นถ้าตัณหาความอยากยังมีอยู่การเกิดใหม่มีแน่นอนเพราะตัณหาเป็นเหตุเกิดของระบบชีวิตทั้งมวล นะ
ค่ะ สงสัยไหมคะ แล้วเราเกิดมานี่ถือว่าถ้าเราเกิดมานี่เรามีบุญใช่ไหมคะท่านพระอาจารย์ ที่เราเกิดมาได้ทุกวันเนี่ยค่ะถือว่าเราเป็นคนมีบุญนะคะ
ภพมนุษย์เนี่ยผู้เจ้าบอกทำทั้งบุญและบาปนะทำมาทั้งคู่นะเป็นภพที่ทำทั้งบุญและบาปนะ
ค่ะ มีคำถามอีกไหมคะ มีคำถามวันนี้เนี่ยได้ เขาเรียกว่าสูตรเด็ดจากท่านพระอาจารย์นะคะและที่มาสอนท่านพระพุทธเจ้านะคะ ให้เคล็ดลับอย่างไรนะคะในการที่จะ ทำให้เราเนี่ย เป็นอริยบุคคลนะคะหนังสือที่แจกไปนะคะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลยนะคะ น้องๆถ้าอ่านแล้วเนี่ย สนใจก็แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆอ่านนะคะ ค่ะ ขอบคุณท่านพระอาจารย์ค่ะท่านพระอาจารย์มีอะไรจะให้เป็น เขาเรียกอะ สำหรับน้องๆนะคะ ที่จะเป็นธรรมะในการดำเนินชีวิตสำหรับเด็กนักเรียนม.1 นะคะ กราบเรียนด้วยค่ะ
ไม่มีอะไรนะ ให้เราตั้งใจ ศึกษาหนังสือที่แจกไปให้ดีเพราะว่าเป็นคำศาสดาของเราโดยตรง ไม่ใช่ง่ายที่มนุษย์คนหนึ่งเกิดมาแล้วจะได้ยินได้ฟังได้ศึกษาคำของพระผู้มีพระภาคเจ้า การเกิดเป็นมนุษย์ก็ยาก นะการจะได้ยินได้ฟังคำสอนศาสดาก็ยาก เพียงแต่เราเดินตามที่ศาสดาสอน นะ รักษาศีลห้าให้ดีนั่งสมาธิเป็นประจำสม่ำเสมอ ทุกอย่างจะดีตามมาเองนะไม่ต้องห่วงนะ บารมีเราเนี่ยถ้าเราได้สร้างมันดีแล้วเนี่ยเราหยิบจับอะไรมันจะดีหมด เมื่อสมาธิดีจิตตั้งมั่นเนี่ยการเรียนมันก็ดีไปด้วยทุกอย่างมันจะดีมาหมดนิสัยมันจะดีการให้อภัยการเมตตามันจะเกิดขึ้นเองนะดังนั้นการฝึกคนเนี่ยให้ฝึกที่จิตนะฝึกให้เขามีสมาธิฝึกเขารักษาศีลควบคุมกายวาจาของเขาให้ถูกต้องตรงทางที่เป็นกุศลธรรมนะแล้วทุกอย่างชีวิตเนี่ยมันจะ ราบรื่นเองมันจะเจริญรุ่งเรืองเองนะนี่คือเหตุปัจจัยที่ถูกต้อง